เอาเลยครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอาร์เมอร์นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวพี่จะมาเพิ่มนะครับในส่วนของพลังลบให้พวกเราได้ดูกันนะครับว่า ไอ้เจ้าพรสวรรค์นะครับที่สามารถเพิ่มพลังลบได้แบบสูงๆเนี่ยเราจะเพิ่มกันยังไงได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเส้นทางนะครับพรสวรรค์ของเราและ หลักๆนะครับเท่าที่ได้คุยกับ top เซิร์ฟมานะครับหรือว่า top ข้ามนะครับอันดับหนึ่งนะครับ เขาแนะนำนะครับให้อัพนะครับเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ในส่วนของ ATK สูงสุดเนี่ยนะครับของอาวุธ เขาบอกว่าให้อัพเต็ม 10 ไปเลยนะครับลองดูนะครับว่าพลังลบที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นเท่าไหร่กันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับออฟนี้เขาบอกว่านะครับเพิ่ม 15% ของนะครับ Magic Damage นะครับหรือว่าATK นั่นเองเนาะของอาวุธนะครับข้างที่สูงที่สุดหรือว่าชิ้นที่สูงที่สุดนั่นเองเนาะ ในส่วนของ Level Up นะครับถัดมาก็จะเป็น 20% เนาะน่าจะเพิ่มทีละ 5% นะครับ ถ้า 10% เนี่ยบอกเลยว่าขึ้นเยอะมากๆนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับของพลังที่เรามีนะครับของอาวุธนะในส่วนของ ATK อาวุธครับ พี่ก็มีความคิดว่ามันอาจจะเยอะจริงๆเนาะตอนนี้เลเวลนะครับอยู่ที่ 24 นะครับอาจจะยกนะครับของพวยพุ่งหรือว่า ของ skill ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น combo หรือว่า Int เอยนะครับเราก็จะมาลงตรงนี้ให้หมดเลยนะครับให้เต็ม 10 นะครับลองดูว่า พลังตอนเนี้ยอยู่ที่นะครับ5755เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นเท่าไหร่ได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยเนาะ ก่อนอื่นเลยก็ขออนุญาตนะครับเช็คเพชรสักแป๊บหนึ่ง <laughs> ตอนนี้เหลือ 1,800 โอเค มันใช้เพียงแค่ประมาณ300เนาะ แพ็คนี้ก็เกือบเต็มแล้วทุกคนนะครับน่าจะเหลืออีกแค่ ประมาณ300บาทไทยนะครับแล้วก็จะได้นะครับ 2,000 เพชรนะครับแล้วก็ ในส่วนของเหล็กทูตด้วยนะครับ ไปก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปนะครับเส้นทางพรสวรรค์ของเราดีกว่านะครับ ตอนนี้เราก็ทำการนะครับรีนะครับอยู่ที่300เพชรนะครับเราลองมาดูนะครับว่า5755เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงได้แค่ไหนนะครับเราเพิ่มนะครับในส่วนของโจมตีหรือว่า Magic Damage ของเราเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับ ไปนะครับเพื่อความไม่เสียเวลานะครับ300เพชรเราหายไปแล้ว ตอนนี้นะครับพลังลดลงมาอยู่ที่5541นะครับจาก5755นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะเน้นเป็นนะครับ Magic Damage เลยนะครับรอบนี้นะครับ แล้วก็อาจอัตราการโจมตีสำเร็จอะไรประมาณเนี้ยเราอาจจะ ลดน้อยนะครับถอยลงไปนะครับอาจจะมีตีมิดเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าได้ damage ที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ มาดูที่1แต้มแรกนะครับจะขึ้นเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวดูอาวุธก่อนนะครับ อาวุธณปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ คาถา10นะครับก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มีทบขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในส่วนของ damage เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ591นะครับถึง986นะครับที่เราได้นะครับ ATK เวทมนต์มานั่นเองเนาะ ทั้งสองข้างเนี่ยก็จะมี ATK เวทมนต์เหมือนกันนะครับหรือที่เรียกกันว่า Magic Damage นั่นแหละนะครับ มาอัพกันเลยดีกว่าทุกคนนะครับ ดูว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่นะครับสำหรับแต้มแรกนะครับ เดี๋ยวพี่ขอเช็คก่อนนะ5541ใช่ไหม ตูมนะครับ ขึ้นมาโอ้โห5541ขึ้นมา56เลยทุกคน พระเจ้านะครับ ขึ้นมาเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองอัพไปเรื่อยๆนะครับ คนไหนที่ อยากรู้ว่าต่อแต้มอัพเนี่ยมันขึ้นประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ลองนะครับบวกลบคูณหารตามจำนวนที่มันขึ้นได้เลยนะครับ มาต่อไปนะครับ รอบที่2นะครับ เอาให้เต็ม10ไปเลยนะครับ ตัวนี้มีเลเวล24เนาะเหลืออีก23แต้มครับ ตูมนะครับ56 68แล้ว ตูม56โอ้โห732คือขึ้นเยอะจริงๆนะถ้าอัพตรงนี้เต็มหมดทุกคนนะ ว่ะได้การนะไปถาม top 1มานะครับในส่วนของข้ามนะครับ บอกเลยว่าขึ้นเยอะมากนะครับลองดูดิตูมนะครับจะขึ้นไปถึง 6,000 ป่ะโอ้โห ATK 6,000 ทุกคนตูมนะ5,800นะครับ ตูมไปดีครับโอ้โห เพิ่ม 35% ของ Magic Damage นะครับโอ้โห my god นะครับ เราก็ยังว่าอยู่นะที่ผมไปเห็นในเพจมาว่าทำไมพลังลบเขาถึงแบบเยอะจังอะไรขนาดเนี้ย แต่ว่าไม่แน่ใจว่าในส่วนเนี้ยมันจะชูขึ้นมาหรือเปล่านะครับแต่พี่เราอัพให้ดูด้วยนะครับไอ้ส่วนของด้านล่างนะครับ ว่ามันจะขึ้นพอๆกับด้านบนหรือเปล่านะครับ มาตอนนี้เดี๋ยวเราอัพให้มันเป็น10ไปเลย 6,000 แล้วทุกคนนะครับ 6,000 บวก 3,000 พี่ได้ 9,900 แล้วนะครับ ได้พลังมา 9,900 โอ้โห 6,000 9,000 ยังไม่ถึงหมื่นเลยทุกคนนะ นี่ไง 6,100 นะครับเติมไปดีนะครับ เป็น 4,000 11,000 แล้วนะทุกคนได้ 11,000 แล้วไปอีกแต้มหนึ่งตู้มนะครับ พรสวรรค์ถูกนะครับเติมเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้6,000 6182นะครับหรือว่า 6,182 นั่นแหละนะครับ แล้วก็ค่าเกาะนี่คิดเป็นสัก 4,000 ก็ได้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 10,000 นะครับนะ 10,000 นะครับ <laughs> 11,182 ขึ้นมา 10,000 แล้วทุกคนนะ ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะแต่ว่าแต้มเหลือ14นะครับเดี๋ยวลองเอา ชิ้นนี้ดูนะครับว่า ATK จะขึ้นไหมถ้า ATK ขึ้นเดี๋ยวพี่จะยอมเอาไอ้ตัวของอัตราโจมตีสำเร็จเนี่ย ไม่อัพนะครับตีมิดไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวลองคลิปนี้มาทำให้เพื่อนๆได้ดูว่า มันจะดีแค่ไหนแล้วกันนะครับแล้วก็ อัตราการใช้จริงๆของพี่นะครับอาจจะไปปรับเปลี่ยนนะครับในอนาคตนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็มาทำให้ดูว่าในส่วนของการอัพแบบเนี้ยนะครับมันทำให้ ATK มันเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะครับ ก็จะได้รู้กันว่าเฮ้ยออฟตัวเนี้ยหรือว่าไอ้เจ้า skill ตัวนี้นะครับว่ามันเพิ่มพลังลบได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับคนที่อยากอัพนะครับพรสวรรค์ณจุดต่างๆนะครับว่า จะเอาตัวไหนดีบ้างนะครับแต่ตัวเนี้ยต้องอัพแน่นอนนะทุกคนนะอย่าพลาดนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเขาบอกว่าต้องมียอดสะสมถึง16ถึงจะอัพได้นั่นเองนะครับโอเค ตอนนี้เราอัพมา10แล้วนะครับอีก6ตรงนี้ต้องอัพแน่นอนนะทุกคนนะอย่าพลาดนะครับตรงนี้ก็อย่าพลาดครับพี่ขออัพทิ้งไว้ก่อน1แต้มแล้วกันโอเค เพราะว่ามันเป็น skill พิเศษนะครับในการเผาไหม้เนาะถ้าไม่อัพตัวนี้ก็คือแบบเสียเปล่านะครับ ไม่คุ้มเลยนะครับ แล้วก็ skill พิเศษนะครับเนี่ย skill พิเศษพวกเนี้ยต้องอัพทุก skill นะ อันนี้ก็คือ ก่อนจะอัพ skill นี้ได้ต้องมีแต้มนะครับ26 แต้มนะครับ แต้ม 27 เนี่ยสามารถลง skill สุดท้ายตรงนี้ได้เลยนะครับ พี่ก็ 24 แล้วนะครับ ขาดอีกประมาณ 3 แต้มก็สามารถอัพได้นะครับ ต้องใช้เวลาอีกน่าจะประมาณ 3-4 วันนั่นแหละนะครับ มาชิ้นล่างกันดูทุกคน จะเพิ่มหรือเปล่า 6182 นะทุกคนนะลองเล็งมุมบนไว้นะครับ 6182 ดูมันจะเพิ่ม คุ้มค่าหรือเปล่า ตู้มนะครับ อัพมาแล้ว1แต้มนะครับ สรุปแล้วไม่มีผลนะ อัพมารู้สึกว่าไม่มีผลเลยนะครับทุกคนนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อันล่าสุดเนี่ยไม่ต้องอัพนะครับ มันไม่ทำให้พลังลบเราขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า ในส่วนเนี่ยเขาบอกว่าในส่วนของเพิ่มนะครับ 8% นะครับของ Magic Damage ต่ำนะครับ สุดของอาวุธ ซึ่งเราใส่อาวุธขั้นเดียวกันอยู่แล้วนะครับ มันนับเป็นนะครับเดี๋ยวพี่เปิดอาวุธก่อน คาถา12ข้างเนี่ยซึ่งคูณได้ ATK 591 นะครับถึง 986 เนี่ยทั้ง2ข้างซึ่งมันมีอัตรานะครับ Magic Damage หรือว่า ATK เนี่ยที่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเขาถือว่าอาวุธชิ้นนี้เป็นอาวุธนะครับสูงที่สุดแล้วที่เรามีนะครับ แต่ถ้าเราใส่เอาชิ้นนี้ออกนะครับ เราใส่ของ9เนี่ย มันจะบวกนะครับในส่วนของ ATK เพิ่มขึ้นตาม master ที่เราอัพไปเลยนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่า 8% ของ Magic Damage นะครับต่ำสุดของอาวุธแปลว่าถ้าเราใส่ 1 ชิ้นที่สูง 1 ชิ้นที่ต่ำนะครับ สิ่งที่เราอัพไปนะครับ มันจะแสดงผล แต่ถ้าเราอัพไปแล้วนะครับ เราใส่อาวุธขั้นเดียวกันนะครับ ช่องนี้ก็จะไม่แสดงผลนั่นเองนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเพื่อนๆเนี่ยจะต้องใส่อาวุธขั้นเดียวกันอยู่แล้วเนาะสมมุติว่าเราหากระทา10เนี่ยเราก็ต้องอยากได้ทั้งสองข้างถูกไหม สำหรับคนไหนนะครับที่อยากฟาร์มนะครับ MU Ascension นะครับหรือเกม MMORPG ที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่คลาวด์นะครับมือถือเครื่องเดียวสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถ auto ฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับทั้งวันทั้งคืนแม้จะปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากเปิดมือถือไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมพิวเตอร์ไว้กลัวเปลืองไฟนะครับ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยครับราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทนะครับตัวแพ็กเกจนะครับแนะนำผมอยากให้เพื่อนลองเป็นตัว GVP ดูนะครับราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็คหลักเริ่มต้นนะครับเพียงแค่ 2 บาทเท่านั้นเอง ตัว GVP จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าการใช้งานนะครับจะลื่นแล้วก็สบายกว่าครับ ยังไงถ้าใครสนใจดาวน์โหลดนะครับตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างของพี่อาร์มได้เลยครับ ตรงนี้จะได้ส่วนลด 20 บาทต่อครั้งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วครับในส่วนของอาวุธต่ำสุดนะครับไม่ต้องอัพก็ได้นะครับในส่วนนี้ก็จะเพิ่ม damage อย่างมหาศาลเลยนะครับ ในส่วนถัดมาจะอัพตรงไหนดีนะครับ ถ้าพี่อัพโบเนี่ยคือแบบระเบิดแรงจ๋าเลยอะไรประมาณนี้แต่ว่าผลไม้โบผมก็ค่อนข้างเยอะนะครับ และนะครับอยากโจมตีสำเร็จมากๆอยู่ <laughs> ก็ยังคงยังอยากตีอยู่นะทุกคนนะ เพราะว่าถ้าตีมิดมากๆก็ตีแรงไปก็ไม่มีผลอะไรประมาณนั้นนะครับ ลองดูว่าตรงนี้จะเพิ่มพลังหรือเปล่านะครับหนึ่งแต้มอัพปุ๊บโอเค ไม่เพิ่มอะไรเนาะ จะได้ไม่เห็นกันเลยว่ามันเพิ่มอะไรกันบ้างนะครับ ตรงนี้ลองมาดูว่าเพิ่มหรือเปล่า ตู้โอเค ตรงนี้เพิ่มนะครับตรงนี้อัพเต็มไปเลยนะครับทุกคน ในส่วนที่มันเพิ่มนะครับ พลังเวทนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ATK หรือเรียกกันว่า Magic Damage ต้องอัพนะครับตรงนี้ก็คือเพิ่มเยอะมากนะครับ อัพไปเลยครับ10เลย ดูพลังพี่ดีๆนะ ATK ด้านหน้านะครับ เต็ม 10 แล้วตัวนี้เหลือแค่1แต้มนะครับ ให้คุณเลือกลงได้นะครับ skill นี้อย่างแน่นอนนะครับเลือกลงไปเลยนะครับ โอเค เสร็จสมบูรณ์นะครับ ถ้า skill นี้พี่ไม่ได้อัพไปนะครับ ก็น่าจะมาลงในช่องนี้นะครับเพิ่มนะครับ อัตราการแม่นยำที่ดีขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่นะครับอยากเพิ่มนะครับATK Damage หรือว่า Magic Damage ของเรานะครับ ให้มันเยอะขึ้นน่ะจะเพิ่มตรงไหนนะครับ ก็จุดนี้เลยนะครับ ก็สามารถเลือกอัพนะครับ เพิ่มนะครับพลังนะครับที่สูงที่สุดของอาวุธเราได้เลยนะครับ มันก็ทำให้นะครับเราได้ Magic Damage เพิ่มขึ้นนะครับ ถูกคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองเนาะ และนะครับพลังเวทที่ถูกคิดเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเจ้าช่องนี้เลยนะครับในส่วนของ Magic นะครับ คนไหนที่เล่น Magic ก็เลือกอัพตามได้เลยครับเพราะจะได้นะครับ ATK มาค่อนข้างเยอะนะครับ ก่อนที่เราจะ reset นะครับแล้วก็อัพใหม่เนี่ยมันอยู่ที่ 5755 นะครับณปัจจุบันเนี่ยขึ้นมา 6258 นะครับ ซึ่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับทำให้เราเนี่ยมีอัตราการโจมตีที่ดีขึ้นนะครับ หรือว่ารุนแรงขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ขาดหายไปก็คืออัตราการแม่นยำนะครับหรือว่าการโจมตีสำเร็จนั่นแหละนะครับ ถ้าคนอื่นมีออฟหลบเยอะๆนะครับ เราจะเกิดการตีมิดขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราตีโดนแต่ละดอกบอกเลยว่า ตรงนี้แรงมากๆครับ 50%นะครับ แล้วก็ INT 50%นะครับ บอกเลยว่าตีขี้แตกแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าคนไหนที่อัพเป็นเลเวล 27 นะครับ ก็สามารถเลือกอัพ skill สุดท้ายเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ก็ความแรงอยู่ที่ 450%นะครับ ต่อเป้าหมายนะครับ cooldown อยู่ที่ 30 วินะครับ บอกเลยว่าแรงมากเลยนะครับ SD แทบหมดนะครับ แล้วก็คนไหนที่เป็นสายโบนะครับ ก็สามารถเลือกอัพโบได้เลยนะครับ ตอนนี้พี่อัพผลไม้โบไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ เคลียร์ไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปเอาพลัง ATK หรือว่า Magic Damage ก่อนก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ทุกคนนะที่แนะนำทุกคนนะครับโอ้ดาบพี่มาแล้วขายยังไม่ออกนะครับ <laughs> ดาบดีจ๋าเลยนะครับ ลงตั้งไว้3 ล้านนะครับ ใครอยากดึงก็ดึงนะครับ หรือว่าขายไม่ออกก็ยังไม่อยากขายครับตอนนี้ ก็ลังเลอยู่ครับว่าจะไปไหนดีไหมนะครับ ในส่วนตัวแต่ว่า ถ้าไปไหนเนี่ยมันจะมีข้อเสียตรงที่ว่าพี่เข้าไม่ถึงตัวนะครับ หรือว่าเข้าถึงตัวศัตรูค่อนข้างที่จะ ยากเลยนะครับ ก็พยายามที่จะ เคลียร์อยู่นะพยายามกำลังวิเคราะห์อยู่ครับว่าทำยังไง Knight จะถึงตัวศัตรูได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะตรงนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนแล้วก็คนไหนที่อยาก ATK เยอะๆนะครับหรือว่า Magic Damage เยอะๆก็สามารถเลือกอัพตามที่บอกไปได้เลยนะครับก็จะได้พลังลบที่มหาศาลนะครับสำหรับ Magic นะครับ หรือว่าปัญญาห้าวหาญตรงนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะทุกคนมีเหมือนกันนะครับสองช่องนี้นะครับอัพได้เหมือนกันเลยนะครับกับสายปัญญานะครับปัญญาห้าวหาญเหมือนกันเลยนะครับก็เพิ่มนะครับในส่วนของ damage ของตัวละครได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ EP หน้าอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย